จีนนะฮะมีปัญหาเหลือเกินนะเรื่องของเศรษฐกิจนะตอนนี้มันไม่ง่ายละนะที่จะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเราเราทราบกันดีนะเรื่องของ demand ในประเทศที่ลดลงอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ supply ในประเทศเนี่ยพุ่งสูงขึ้นนะ supply ในประเทศก็คือโรงงานเขานั่นแหละโรงงานเขาเนี่ยผลิตได้จะบอกว่ามากขึ้นไหมเนี่ยก็มากขึ้นแต่ไม่ได้มากขึ้นมากนะแต่ว่า demand มันน้อยลงอย่างชัดเจนแน่นอนแหละมันทำให้สินค้าต่างๆแทบจะทุกประเภทล้นตลาดก็คือมันใช้ได้แค่นี้แต่ผลิตมาซะเยอะเลยเมื่อผลิตมาเยอะๆทำไงครับมันก็ล้นไปนอกประเทศนะครับปรากฏว่านอกประเทศช่วงนี้ก็กีดกันการค้าอีกนะฮะก็ออกไปได้บ้างไม่ได้บ้างออกไปแบบทุลักทุเลนิดนึงนะครับตอนนี้จีนก็ค่อนข้างเหนื่อยนะครับแล้วก็ตอนนี้มีการ plan to save economics come to the factory ในข่าวเนี่ยมีการระบุถึงผมอ่านหมดแล้วนะมันค่อนข้างยาวนะแต่ว่าผมเล่าคร่าวๆแล้วกันมีการระบุถึงเนี่ยอย่างราคาทองแดงนะฮะที่ผลิตออกมาเยอะแยะเลยแล้วมันก็ทำให้แต่ว่ามันไม่สามารถส่งได้ไงมันมีเหล็กถูกๆทองแดงถูกๆอะไรเนี่ยที่จีนผลิตออกมาแต่ว่าส่งไปแล้วมันมีปัญหาเพราะว่าโดนกีดกันโดนภาษีอะไรต่างๆวิธีแก้ของจีนเนี่ยในข่าวของ Bloomberg บอกว่าอาจจะนะเขาบอกว่าสีจิ้นผิงอาจจะต้องเลือกที่จะ sacrifice หรือว่าเชือดใครบางคนนะฮะ cost to factories factory บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปต่อโดนสังเวยไปนะเพื่อแก้ไขปัญหาภาพรวมนะเพราะว่ามันจะมีบางคนแบบโดนกฎหมายใหม่เต็มๆเลยอะไรแบบนี้เป็นต้นนะแต่มันจะไม่ได้ไปทุกคนนะนี่คือสิ่งที่ทาง Bloomberg เนี่ยเขาบอกว่าอาจจะต้องเลือกนะอย่างเช่นปี้กุ้ยหยวนอย่างเงี้ยนะเอ่อเหิงต้าอย่างเงี้ยนะเอเวอร์แกรนเงี้ยหรือว่าเป็นคันทรีการ์เด้นเงี้ยสมมติไม่ได้ไปต่อเนี่ยอาจจะต้องเป็นอะไรนะบริษัทที่ยอมสังเวยตัวเองนะฮะไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นหมายถึงอย่างนั้นหรือเปล่านะเขาไม่ได้พูดถึงบริษัทอะไรอะนะแต่ว่าล่าสุดเดี๋ยวเขาบอกว่าก็อาจจะต้อง save economy คือทำให้สภาพเศรษฐกิจปลอดภัยด้วยการสังเวยใครบางคนออกไปนะ cost to factories นะนั้น factory บาง factory เขาเติม S นะนะก็คงจะเยอะอยู่เหมือนกันนะหลาย factory ที่จะต้องรับตรงนี้ไปเต็มๆนะถ้าใครอยู่ได้ก็อยู่ใครอยู่ไม่ได้ก็อาจจะต้องเสียหายกันไปอันนี้คือจุดหนึ่งที่ทาง Bloomberg เขาพาดหัวข่าวมาก็เอามาเล่าๆให้ฟังแล้วกันนอกเหนือจากนี้เนี่ยทางจีนเองเนี่ยก็มีการ announce more short selling curve นะครับ to stabilize stock นะฮะแน่นอนแหละเวลาตลาดเนี่ยหนีตายก็เห็นโอ้โหหุ้นร่วงหุ้นร่วงทำไงฮะนักลงทุนต่างชาติเขาก็ขายหุ้นทิ้งนะเขาก็ขายหุ้นจีนอะไรเงี้ยนะซึ่งเป็นภาพที่จีนไม่อยากเห็นเลยนะจีนไม่อยากเห็นเลยจีนอยากให้ทุกคนมาลงทุนในจีนนะปรากฏว่าตอนนี้นักลงทุนต่างชาติก็เทขายแล้วก็เขาเรียกว่าไหลออกมากที่สุดในประวัติการณ์เหมือนกันนะนโยบายใหม่ของจีนเนี่ยก็เลยออกมาในเรื่องของการควบคุมดูแลการทำ short selling ที่จะมา short short เนี่ยมันทำให้ตลาดปั่นป่วนนะผมก็ไม่แน่ใจจะมีมาตรการไปทำอะไรกับคนที่มา short เยอะหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับเพื่อที่จะ stabilize market stabilize stock คือทำให้มันค่อนข้างสมดุลนะไม่งั้นเนี่ยเละเทะดูกันแล้วกันนะนี่คือนโยบายที่เขากำลังจะทำต่อไปเอ่อ